ต้องนั่งเรือ
ตอนนี้ผมอยู่บริเวณบ้านท่าหิน ตำบลบึงเนียม อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นครับ เมื่อสักครู่เราไม่สามารถขับรถเข้าไปบริเวณ บ้านท่าหินหรือว่าบ้านท่าสองคอนได้เลยนะครับ เพราะว่าน้ำชีเอ่อล้นขึ้นมาจากบริเวณท่าสองคอนนะครับ หนุนสูงมาก
โอ้ล้นในวัดก็ล้น โอ้ หนักกว่าปีที่แล้วนะคะ หนักกว่าปี64วัดท่วมหมดเลย โอ้ไปไม่ได้เพราะว่าเป็นเรือแล้ว ไม่ได้ค่ะ เข้าไม่ได้ค่ะ ต้องนั่งเรือ
นี่เป็นจุดรับบริจาคนะครับ บริเวณบ้านท่าหินหมู่10บริเวณริมถนนก็จะเป็นรถชาวบ้านที่จอดหนีน้ำนะครับ
เทพนิมิตวนาราม โอ
น้ำเข้าเต็มบริเวณวัดเลย
้
โอ
ไม่ใช่วัดอย่างเดียวห้มู่บ้านโดนหมดค่ะ
สูงมาก
โอ้ยท่วมหมดเลย ศูนย์อำนวยการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย เออ